สวัสดีครับ วันนี้พามาดูอาการของเครื่อง Printer Brother นะครับ รุ่น L2700 นะครับ ขึ้น print unable 03 นะครับผม อาการนี้ก็คือสันนิษฐานได้ว่าเป็นที่ ชุด laser unit นะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ ก็คืออยู่ laser unit จะอยู่ที่ จุดนี้นะครับ เราต้องรื้อถอดฝาข้างด้าน ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถอดชุดนี้ออกนะครับ ก็จะเห็นกล่อง laser unit ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อกันครับว่า ข้างในอาจจะมีฝุ่นหรือว่ามอเตอร์อาจจะติดจะขัดก็ได้นะครับ อาการนี้หรือว่าอาจจะ บอร์ดอาจจะเสียนะครับ บอร์ดเล็กๆที่อยู่ข้างในของ laser unit นะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดจากตัวไหนกัน พอถอดฝาข้างออกทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ก็ ถอดพวกสายไฟสายอะไรออกให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟสายเพนะครับ นี่นะครับ ถอดเฉพาะจุดนี้นะครับ นะครับ ที่ผมถอดนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับหนึ่งตัวนะครับ ผมได้ขันออกแล้วนะครับ แล้วก็สองตัวนะครับ น็อตสองตัวนี้ก็ต้อง ขันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องขัน ฝาข้างออกนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ออกนะครับ เราก็จะสามารถถอดชุดนี้ออกได้เลยนะครับ มันจะมีล็อกเดือยอยู่นะครับ ใช้ไขควงแบนจิ้ม ล็อกเดือยออกนะครับ มันก็จะยกชุดนี้ออกได้ทั้งชุดนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสามารถยกชุดนี้ออกได้เลยนะครับ นี่ ยกออกได้ทั้งชุดเลยนะครับ นี่นะครับกล่อง laser unit ของเรานะครับ ก็ขันน็อต1 2 3 4นะครับ แล้วก็ปลดสายตรงนี้นะครับ ก็จะยกชุด laser unit ออกมาได้นะครับ นี่นะครับกล่อง laser unit ขันน็อต1ตัวนะครับ แล้วก็ สกิดล็อกเดือยนะครับ เพื่อที่จะ ถอดฝาออกนะครับ แล้วเราจะไปดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับพอเราเปิดฝาขึ้นนะครับ เอาฝาออกนะครับ มันก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เช็คดูนะครับ ฝุ่นสกปรกอะไรไหมหรือว่ามอเตอร์หมุนปกติไหมนะ อ๋ออันนี้มันฝืดนะครับ จริงๆมันต้อง เราปัดอย่างนี้มันต้องหมุนเลยนะครับ อันนี้มันฝืดนะครับ ติด น่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ สาเหตุนะครับ จริงๆมันจะถ้าเราแตะนิดเดียวมันก็หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาสเปรย์ทำความสะอาดนะครับ มาฉีดหล่อลื่นนะครับ มันติด แน่นเลยนะครับ ผมทำการหล่อลื่นก่อนนะครับฉีดสเปรย์ใส่มอเตอร์นะครับ ขันน็อต2ตัวนี้4ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ ฉีดไอสเปรย์หล่อลื่นใส่มอเตอร์เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการหล่อลื่นแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ ติดเลยนะครับ แน่นนะครับ น่าจะต้องได้เปลี่ยนนะครับผมโอเคครับผมก็รู้สาเหตุนะครับก็เป็นที่ ตัวหัวอ่าน laser unit นะครับ ไม่หมุนนะครับตอนนี้ก็ สั่ง อะไรตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครทำความสะอาดหรือว่าหล่อลื่นแล้วหายก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ตัวนี้ผมหล่อลื่นแล้วมัน ไม่หายนะครับแน่นนะครับมันน่าจะ บูทมันน่าจะเสื่อมนะครับบูทเสื่อมสภาพแล้วนะครับบูทตัวนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าใครเจอก็ ลองไปตรวจเช็คดูนะครับ อาการ print unable 03 นะครับ 0304 จะเหมือนกันนะครับ Error ตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมส่วนตัวนี้ผมก็สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเป็นแนวทางนะครับถ้าใครเจอนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเทสกันนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ Error 03 นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นของแท้ศูนย์เลยนะครับที่ร้านมีขายนะครับ EPS นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปมาได้นะครับ นี่ครับก็หายปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสดูสักแผ่นนะครับ ก็เกิดจาก หัวอ่านนะครับมันติดนะครับไม่หมุนนะครับหัวอ่านสแกนนะครับหัวอ่านเลเซอร์นะครับ อ๋อผมไม่ได้ปิดฝาหลังนะครับ ฝาหลังยังไม่ปิดนะครับออกข้างหลังนี่นะครับก็เทสได้ปกตินะครับผม โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับเครื่องนี้ โอเคครับ